ไข่แดงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้ไขมันคอเลสเตอรอลขึ้น
อ๋อ
นะครับผลกระทบของไข่แดง นะครับที่มันทำให้เกิดเส้นเลือดหัวใจตันแล้วก็เส้นเลือดสมองตันตรงนั้นเองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับภาวะของแต่ละบุคคล ภาวะของแต่ละบุคคลตรงนี้เองหมายความว่ามันขึ้นอยู่กับว่าในลำไส้ของเรา
ค่ะ
มันมีจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียตัวดีหรือตัวไม่ดี
อ๋อ
นะฮะ ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีแบคทีเรียเนี่ยหน้าตาน่ากลัวดุร้ายหมด
ค่ะ
พอเรากินไข่แดงเข้าไปปุ๊บไข่แดงก็คือพวกโคลีนเลซิตินพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็จะถูกปรับโดยแบคทีเรีย
ไม่ดี
ในลำไส้ที่ไม่ดี
อะฮะ
มันก็จะสกัดเอาเป็นสารอักเสบเกิดขึ้น
อ๋อ
นะฮะซึ่งสารอักเสบที่เกิดขึ้นตรงนี้เองเนี่ยก็ เราก็รู้ชื่อเรียบร้อยนะครับว่าชื่อ TMA TMAO
ค่ะ